สามสิ่งที่คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับการเทรด คุณรู้ไหมคะว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักเทรดมือใหม่เนี่ยมักจะขาดทุนตั้งแต่ครั้งแรก เพราะทำผิด สาม สิ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ใครที่เพิ่งเริ่มเทรดและยังกลัวเจ๊งกันอยู่บ้างคะ วันนี้นาวาจะพาทุกคนนะคะไปเจาะลึกกันแบบเข้าใจง่ายสุดๆ กับหัวข้อที่ว่าเริ่มเทรดยังไงไม่ให้ล้มนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มเทรดกันนะคะ ทุกคนต้องเข้าใจกันก่อนนะคะว่าการเทรดเนี่ยไม่ใช่การเสี่ยงดวงนะคะ แต่มันคือการวางแผนแล้วก็บริหารความเสี่ยง ซึ่งทุกคนจะต้องรู้จักกับคำว่า ความเสี่ยงกำไรแล้วก็ขาดทุนค่ะ มาค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเข้าใจผิดอะไรกันอยู่บ้างเกี่ยวกับการเทรด อย่างแรกนะคะ เทรดเนี่ยจะต้องรวยเร็ว บางคนอาจจะคิดว่าการเทรดเนี่ยจะต้องรวยเร็วใช่ไหมคะ ซึ่งบอกตามตรงค่ะว่านาวาก็เคยมีชุดความคิดนี้อยู่ในหัวเหมือนกันตอนที่เริ่มเทรดเป็นมือใหม่ แต่พอนาวาได้เริ่มเทรดไปเนี่ยก็ถึงรู้ว่ามันจะต้องอาศัยการฝึกแล้วก็ต้องมีวินัยและที่สำคัญนะคะ ต้องควบคุมอารมณ์ด้วยนะคะ อย่างที่สองนะคะ ต้องมีเงินเยอะถึงจะเริ่มเทรดได้ อันนี้ไม่จริงเลยค่ะ คุณสามารถเปิดพอร์ตเล็กๆในการเทรดได้แค่ ห้าร้อย หรือ หนึ่งพัน บาท คุณก็สามารถเรียนรู้เกี่ยวกับการเทรดได้แล้ว นาวาขอแค่คุณต้องวางแผนระบบดีๆค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะ อย่างที่สาม ต้องเป็นนักเทรดเนี่ยที่ดูกราฟเก่งหรือเปล่าถึงจะได้กำไร อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนะคะ แต่โดยส่วนตัวของนาวาเนี่ย นาวาใช้เครื่องมือในการช่วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น จี เอส เอส หรือว่า ที ที เอส ซึ่งก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาวะของตลาดณเวลานั้นด้วยนะคะโอเคค่ะ เรามาสมมติกันนะคะว่าสมมุติว่าถ้าเกิดทุกคนเนี่ยมีเงินอยู่ในพอร์ต หนึ่งร้อย เหรียญหรือประมาณราวๆ สามพัน บาท และได้ยินคนส่งซิกมาว่าต้องกด buy ทองคำณตอนนี้เลยราคากำลังมาแรงสุดๆ ทุกคนเนี่ยในใจอาจจะคิดว่าฉันอยากจะเทหมดหน้าตักเพราะว่าอยากจะได้กำไรณตอนนั้นเลยใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ถ้าเกิดทุกคนเนี่ยมีเครื่องมือเข้ามาช่วยวิเคราะห์ ทุกคนก็อาจจะเห็นว่าจุดที่เข้าเนี่ยควรเข้าหรือว่าไม่ควรเข้าดี เห็นไหมคะว่าถ้าเกิดเรามีเครื่องมือเข้ามาช่วยเนี่ยเราก็จะเข้าเทรดได้อย่างแม่นยำมากขึ้น ไม่ใช่แค่การเทรดตามคำบอกเล่าหรือว่าเทรดตามอารมณ์ชั่ววูบนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดทุกคนเนี่ยมีไอเดียหรือว่าอยากจะให้นาวาเนี่ยทำคลิปแนวไหน แบบไหนเนี่ยลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันมาได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นาวาด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย